ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนแบต Huawei P ยี่สิบ Pro นะครับ ฝาหลังตัวนี้มันแตกมานะครับ เพื่อนๆ ก็อย่างแรกให้เพื่อนๆเป่าลมร้อนนะครับ กาวมันจะอยู่รอบๆตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ผมก็แกะไม่ได้ไม่ให้มันแตกมากครับ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมฝาหลังไว้นะครับ ต่อมาก็ระมัดระวังนะครับ สายแพเซ็นเซอร์กล้องหลังนะครับ ก็เวลาเราดึงออกก็อย่าไปดึงแรงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสายแพมันอาจจะขาดได้นะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับพลิกไปที่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ปลดล็อกเอาสายแพนะครับ จะเป็นสายแพเซ็นเซอร์ตัวนี้จะได้ทำงานง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเศษกระจกที่มันแตกมานะครับ มันแตกมาละเอียดเลยนะครับ มันก็จะแกะแยกออกจากกันนะครับ เอ่อ ต่อมาก็ให้เพื่อนๆขันน็อตออกให้หมดนะครับผม น็อตเนี่ยจะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ สามารถปนกันได้นะครับผม เพราะว่าเราจะต้องแกะฝาปิดบอร์ดนะครับเพื่อนๆ พอเพื่อนๆเอาน็อตออกมาแล้วนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ ค่อยๆแสะฝาหลังบอร์ดออกมานะครับส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นสายแพแบตนะครับเพื่อนๆ อ่า เราก็ตัดไฟก่อนนะครับ ตัดไฟ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพบอร์ดล่าง แล้วก็งัดเอาออกด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาแบตออก ส่วนตรงนี้นะครับ ระมัดระวังสายแพหน้าจอนะครับ ถ้าเราแสะไปแล้วไปโดนสายแพหน้าจอขาดที่นี่บรรลัยนะครับเพื่อนๆจากที่เราจะเปลี่ยนแบตอย่างเดียว เราต้องไปเปลี่ยนหน้าจอด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนแบตนะครับ แล้วก็ลอกสติกเกอร์นะครับ แบตตัวนี้มันปียี่สิบสองนะครับ ก็สามปีมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ นี่เราก็ลอกเป็นกาวในตัวนะครับ เพื่อนๆ เราก็ลอกออกได้เลยนะครับ เป็นสติกเกอร์ ตัวนี้เราก็ใส่แพบอร์ดชุดล่างนะครับ นี่ก็ใส่ใส่แพแบต แล้วก็ประกอบกับนะครับเพื่อนๆ ขันน็อตให้หมดเลยนะครับ น็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆอ่า ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะทำเป็นเพื่อแนวทางนะครับ ถ้าดูแล้วเผื่อเพื่อนๆเอ้ยมันไม่ได้ยากนี่ว่าก็ลองทำดูนะครับ แต่เวลาเราแกะฝาหลังเนี่ยครับเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันเป็นกระจกนะครับใช้ความร้อนเป่าให้ถึงๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะประกอบไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าฝาหลังเนี่ยมันไม่ได้แตก นะครับเพื่อนๆก็ล้างกาวทำความสะอาดส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ลงกาว ไปได้เลยแต่ส่วนตรงนี้ผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับไว้เปลี่ยนฝาหลัง ให้มันสวยๆแล้วค่อยลงกาวนะครับเพื่อนๆ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆถ้าดูแล้วเอ้ยคิดว่าเราทำไม่ได้จ้างร้านมือถือทั่วๆไปนะครับแล้วเราก็ไปหาเงินที่เราถนัดนะครับ โอเควันนี้ผมก็สวัสดีนะครับ